ดังยัง
ดัง เบา
โอ้ยคุณเทพ
ไม่กูแพงกับหัวพี่เอกอีกนะ
วิร้อนมากเลยค่ะคุณเทพค่ะ
ร้อนเหรอเดี๋ยว
วิ วิคุณเทพ
ไอ้เที่ยง
มึงปัดดีๆสิ
ปวดเท้าอ่ะ
อยู่ตรงนี้ก่อน
นวดพ่อหน่อยเจ็บ
นะ
ค่ะ
มือ
เดี๋ยวให้คนออกมาต้อนรับ
อ่ะมึงมึง
เอาได้ค่ะได้ค่ะ
นะอยู่นี่นะ หาร่มก่อนหาร่มก่อนไอ้เที่ยงมาหาร่มให้เมียคนหน่อยสิ
เนี่ยมึงพัดดีๆ
เออ
อะไรของมึงวะ
อยู่บ้านก็เหงา
โอ้ย
พี่สวัสดีจ้า
ถึงไอ้
อ้าว
เทพโอ้โห
พี่เทพ
ลูกพ่อ
สวัสดี
ไอ้ทัศน์
โอ้โห
โอ้โห
มึงย้ายพระอาทิตย์ไปที่อื่นหน่อยสิวะ
ไอ้หนู ไอ้หนู อุ้ยลมอะไรพัดมาทำไม
ไม่ใช่ลมพัดมาล็อกตั้งใจมาหาพ่อกลับมาเมืองไทยมาหาพ่อเนี่ย
ไอ้หนูเอ้ยลูกพ่อ
เป็นไงบ้างทัศน์
หัวแก้วหัวแหวนเลยเนี่ย
โอ้โห
ฮะ
ร้อนจังเลย
เฮ้ย
พ่อ
พี่มึงกลับมาไหว้พี่มึงยัง
ก็เห็นแล้วเนี่ย
เออ
ไหวแล้ว
เฮ้ยน้องมึงหล่อนะเฮ้ย
ไอ้ทัศน์หน้าไปโดนอะไรมาเนี่ย
ไปเดินชนปลาเค็มมา
มึงจะไม่ได้ต่อยมวยอีกเหรอ
อ่ะ เมื่อกี้มึงบอกไม้ไผ่ไอ้ทัด
ไม่ไผ่มันไม่ไผ่อยู่ใต้ปลาเค็มไง
อ้าวเมื่อกี้มึงบอกว่าไม้ไผ่อยู่
เอาเดี๋ยวละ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 ฉันไม่ได้มาคนเดียวพ่อ
ไอ้เที่ยง
ไอ้เทพ
โอ้โหร้อนจังเลยมึงนี่
ไม่ได้มาคนเดียวมากับใครวะเนี่ย
ฉันพาเมียมาด้วย
เฮ้ย มีเมียเหรอ
ไม่เมียแล้วนะสิรวยด้วยพ่อรวยด้วย
รายการนักนะ
โอ้ ย
เขามอง
แล้ว
ครับแกแต่งตัวอย่างนี้นะ
มึงเนี่ยไม่ใช่มองใครเลย
มีเสื้อผ้าดีๆใส่บ้างไหมเนี่ยฮะ
โอ้โห จะเอาตังค์ที่ไหนไปซื้อลูกเอ้ยตังค์ก็
พ่อ
เขาร้อน
ส่งให้เองหมด
แต่งตัวยังไงแต่งตัวอย่างนั้นเลยนะไม่เจอกันตั้งหลายปีเนี่ยแต่ไม่เป็นไร ขวัญล่าชื่อขวัญล่ากูจะเข้าใจแหละ
เมียเองชื่อขวัญล่าใช่ไหมเฮ้ยแล้วก็คน
ชื่อขวัญล่า
ไอ้เที่ยงมึง
ที่ไหนวะเนี่ย
เป็นคนเมืองนอกนั่นแหละ
พัด
ครับ
เป็นคนเมืองไทยแต่เรียนเมืองนอกจบแล้ว
ไม้ไม่เอาไม้
อ๋อ
อยู่ด้วยกัน
มาพัด
ฉันต้องขอโทษพี่
ดาวเต็มฟ้าเลยอากาศมันเลยร้อน
ไอ้หนูแล้วบ้านช่องเราก็สกปรกพวกอย่างนี้
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ตกลงขวัญล่าแล้วคุยกันไปแล้ว
เหรอ
ถึงจะเป็นลูกคนรวยก็จริงหรือเป็นคนรวยก็จริงนะ
โอ้ยทำไมเข้าไปนานจังเลยเนี่ย
แต่บ้านมันไม่เป็นไรหรอกนะ
เออ
เอางี้เดี๋ยวฉันจะไปแต่งเนื้อแต่งตัวไปอาบน้ำท่าดูหลังบ้านสิ
เออได้ลูกได้ได้ได้
พี่ทวน
เอ็งอยู่ได้แน่นะ
เมียฉันอยู่หน้าบ้าน ยังไงพ่อก็กำชับเรื่องการพูดกันจาเลยนะ
เออแล้วต้อง
ทำไมอ่ะ
ต้องพูดยังไง
ต้องพูดว่ายังไงบ้างล่ะ
ไอ้ทัศน์ พูดดีๆอ่ะ
ผมกูทำมาแพง
พูดแบบคนอื่นก็พูดกันนะ
ไอ้ชิบหายนี่
พูดยังไงไว้หนู
ก็พูด จ๊ะจ๋าอะไรอย่างเงี้ยพูดเออคุณ
ครับผมอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
คุณมึงมาขโมยมึงกูอย่าพูดเด็ดขาดเลยนะ
เอาอย่างงี้เอ็งไม่ต้องเป็นห่วง
อ๋อไอเขาเรียกว่าไอ้คำ
ก็พูดธรรมดาแบบฉันพูดเนี่ยไม่ได้หรือไง
เฮ้ย
เสียงมึงมันดังเกินไป
พอแล้ว
เอ้าก็ฉันไม่คนอย่างนี้อ่ะ
ไอ้ไอ้ทัศน์มึงรู้ไหมเนี่ยเขาต้องใช้คำสุขภาพ
สุภาพสุภาพพ่อ
สุภาพ
เออ
อ่ะ
หัว
สุภาพดูแลตัวเอง
สุขภาพ
กูเข้าไปนานจัง
เออ
ไม่ต้องเป็นห่วง
เลยเนี่ย
พี่ทวนน่าจะรู้เรื่องหน่อยไงกำชับไปทัดเป็นด้วยแล้วกัน
เดี๋ยวพี่ดูแลเอง
นะดูแลพ่อด้วยนะ
หัว
เฮ้ย
ฝากด้วยฝากด้วยอยู่หน้าบ้าน
หัวกูตายไปแล้วมั้ง
เออเออไปไอ้หนูไม่ต้องห่วงเดี๋ยวพ่อจัดการให้ลูก
โอ้ย
ไอ้ทวน
อะไร
บังแดดให้มันดีๆเนี่ย
เดี๋ยวพ่อไปรับเอง
ไม่ต้องแกอยู่นี่เลยเดี๋ยวข้าไปรับเอง
โอ๊ยทำไมปล่อย
เอ้า จะไปดูหน้าลูกสะใภ้
แกอยู่นี่แหละเดี๋ยวเขาก็เข้ามา
อืม
อายข้างในเมื่อไหร่จะออกไปข้างนอกสักทีครับ
ไปนั่ง
นี่มึงต่อหลังคายื่นมาให้กูหน่อยสิเนี่ย
โอ้โห ดาวหลายดวงจังเลยอากาศร้อนจัง
อะไรนักหนาเนี่ยแก
เออ
ร้อนนะสิ
เนี่ยกับข้าเนี่ยเอ้า
โทษครับ
นี่
คือ
เลี้ยงยากจริง
ผม เป็นพี่ของ
เออ
อืมดูมัน
ไอ้เทพ
เออ
เออผมมาต้อนรับเมืองอุ๊ย ผม
เอาไง
คือ
อะไรมึง
ผม เป็น
ยังไง
เออ
โอ๊ย รำคาญ พูดอะไรกึกกักกึกกัก โผงผางนี่พูดเป็นผู้ชายหรือเปล่าเนี่ยแก
มึงก็ใจเย็นๆเนี่ย
อย่าไปถือสา
อมอะไรอยู่เนี่ย
พูดจาไม่เป็นนะสุภาพเขาสั่งไว้เนี่ย
เลยครับ
เอางั้นมึงพูด
อมพนำ
หวัดดี ชื่ออะไรเนี่ย
ใครอะ
โหดจัง
เนี่ย ชื่อทัศน์
เออ
น้องชายพี่เทพ
ว้ายนี่น้องชายคุณเทพเหรอเนี่ยตายตายสะทุนมากดูสิคุณเทพเนี่ยเขาอาจจะไฮโซเป็นหนุ่มนักเรียนนอกพูดจาก็ไพเราะอ่อนหวานอุ้ยตายแล้วไม่น่าเลยไม่น่ามีญาติพี่น้องแบบนี้เลยได้ยังไงเนี่ย
อ้าวปากดีซะด้วย เออเอ้า
เฮ้ย
โอ้โหรูเยอะหรือยังไงนี่หายใจทางไหนเนี่ย
รู้ไง
ชื่ออะไร
ฉันเหรอ
ใช่
ฉันชื่อว่าขวัญล่า
อ๋อสวัสดีครับคุณหมาล่า
ขวัญล่า
ขวัญล่าเป็นเมียพี่เทพใช่ไหม
เออ
เข้าบ้าน
เชิญให้มันดีๆหน่อยได้ไหมแขกมาเนี่ยเชิญให้มันดีๆหน่อย
อ้าว เอาแล้วขาไม่มีหรือยังไงล่ะ
ก็มีไง
เชิญเข้าบ้านไป
คุณครับคุณครับ
มึงก็เสียงดัง
แต่งตัวสกปรกโสโครก
เจ้าภาพคนไหนครับ
อยู่นี่ไง
อ๋อออกกับหัวหน้าไม่ได้รางวัลจากเจ้าภาพเลย
คุณหนู คุณหนูนั่งนั่งข้างบนก่อนก็ได้ครับ
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวพ่อจัดการเอง มึงเป็นไงสองคนมึง
เอ้า
เอ่อคุณหนูสวัสดีจ้า
เอาเดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋อ
แกปูนี่ไปไหว้เด็ก
เอ๊ะไอ้ทัศน์ มึงนี่ยังไงของมึงวะเนี่ยฮะ
โอ้ย
มึงฟังพี่มึงบอกหรือเปล่าเขาเป็นคนเมืองนอกคำพูดคำจากริยาท่าทางมันต้องดีสิเว้ย
อะไร
เออคุณพ่อ
เออ
เอาดังมึงใจเย็นๆ
พ่อใช่ไหมคุณพ่อใช่ไหม
เออ
เออจะนั่งตรงนี้อะค่ะ
อ๋อได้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 
โอ้โห
มันฝุ่นฝุ่นมันเยอะไปหน่อยอะมันไม่ได้
นี่นี่มีพ่อเป็นคนเมืองนอกกันเหรอครับ
ทำไมอ่ะ
โอ้
ทำไม
ผมขาวเชียวเป็นคนอังกฤษอ๋อแก
เขาแก่แล้ว
อะ
เอาใจลูกสะใภ้หน้าดู
ได้หรือยังคะสะอาดหรือยัง
โอ้โหพ่อไม่ต้องถึงขนาดนั้นก็ได้
ไอ้หนูนี่เอ็งลืมหรือเปล่าลูกนี่
อ่าฮะ
มึงแทงกูอีกแล้วนะ
ขอบคุณค่ะ
เออ
เอ๊ะ
ไอ้เที่ยง
นั่ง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 
นั่งได้แล้วเนาะ
เออ
ทำไมน้องชาย
โอ้ยปวดหลังเว้ย
พ่อ
อืม
พี่คนโตเหรอ
เอาอย่างนี้แล้วกัน
เออ
ไหนๆน้องสะใภ้ก็มา เจ้าเทพก็กลับมาบ้าน ฉันพอมีตังค์อยู่บ้างเดี๋ยวฉันจะไปตลาด เออคุณหนูอยากกินอะไรหรือเปล่า
เอาเอานี่เอานี่จ้ะ กุ้งแม่น้ำ
โอ้โหข้าวต้ม
ขอกินกุ้งแม่น้ำนะ
เออ
กุ้งฝอยกุ้งฝอย
มาจากเมืองนอกครับ
ใช่กุ้งแม่น้ำ
ไอ้หนูเขาจะกินกุ้งฝอยลูก
ไม่ใช
พ่อ่ ฉันมีอยู่แปดสิบเองนะ
แปดสิบ
กินกุ้งเลสเตอร์กุ้งเลสเตอร์
เฮ้ย
เออ
ล็อบสเตอร์
เออนั่นแหละครับ
เดี๋ยวฉันพยายามหามาให้แล้วกันนะพ่อ
เออพยายามหน่อยลูกนะ
เอาเอาแค่นั้นแล้วจ้ะ
สิ่งที่คุณหนูอยากกินเดี๋ยวผมจะไปจัดหามาให้
จ้ะ ขอบคุณนะคะ
ซื้อให้หมดเลย
ไปซื้ออะไรนะ
ซื้อกุ้งไง
กะอะไร
อะไรคุณหนูอยากกินเนี่ย
ซื้อกุ้งกับซื้อแม่น้ำ
กุ้ง
ไม่ใช่
กุ้งแม่น้
แม่น้
เอามารวมกันสิ
ำอ่าที่เมืองนอกเขาเรียกอะไรกุ้ง เตอร์อุ้ยตัวละเป็นหมื่นเลยนะ
ครับ
โอ้โห
ถ้างี้แล้วกันเดี๋ยวฉันรีบไปจะรีบมา มึงไอ้ทัศน์ ห้ามรั้นคำสั่งของพ่อเด็ดขาดมึงเข้าใจไหม
เข้าใจ
อ่ะงั้นเดี๋ยวกูไปตลาดอย่าให้มีปัญหานะ
ฝากซื้อยัง
ซื้ออะไร
ถั่วแปบเห็นนี่นี่แล้วอยากกินถั่วแปบเลย
ไอ้ถั่วแปบคืออะไรอะเที่ยง
เข้าไปพ่อ
ทั่วทั่วแปบ
ส่วน
ทั่วแปบ
อย่าลืมขนม
ช่างมันเถอะครับอย่าคิดมากเดี๋ยวปวดหัว
อย่าลืมขนมเปียกปูนเด้อไอ้ทัศน์มันชอบ
พี่มึงนะโกหกพ่อ มันบอกมีตังแปดสิบบาทกูเห็นมันติดเป็นแผงเลยเนี่ย
อืมในเรื่องพ่อใน
ในเรื่อง
เอ่อ
เรื่องในเรื่อง
คุณพ่อ
อันนั้นพี่คนโตเหรอครับ
เออ
ทำไมน้องชายแก่กว่าพี่อีก
มึงบูลลี่ผัวกูเหรอ
อ๋อขอโทษครับอย่ามองตาขวางสิครับ
อ่า
เอ่อคุณพ่อูคะเอ่อคือว่าขวัญล่าน่ะนอนที่ห้องที่เมืองนอกเนี่ยมันค่อนข้างที่จะกว้างนิดนึงอะค่ะคืออยากจะรู้ว่าที่เนี้ยอ่อมห้องไหนใหญ่สุดนะคะ
คุณหน เออครับครับ ห้องใหญ่
บ้านก็มีที่จะนอนห้องไหนอ่ะ
โอ้โหห้องที่เมืองนอกนี่ถ้าเปรียบเทียบความกว้างเหมือนสนามหญ้าฟุตบอล
เอาห้องที่ใหญ่ที่สุดเลยค่ะคุณพ่อ
ห้องใหญ่ที่สุดเอ๊ะบ้านเราห้องใหญ่ที่สุดไอ้ทัศน์ โอ้ ห้องพระห้องพระไม่ไหวทัศน์เออ
ใช่
เออห้องพระ
ดีเลยถ้าอย่างนั้นเนี่ยขวัญล่าขอนอนห้องพระแล้วกันนะคะ
ได้สิได้
ไม่ได้
ร้อนนะครับ
เธอนอนได้ยังไง
ทำไมอ่ะ
ห้องพระ
ก็ห้องพระใหญ่ที่สุด
เขามีวิสวดมนต์ไม่ไหว
ใช่
เอ้า
พ่อยังนอนห้องธรรมดาเลย
เอ้าคุณพ่อ
ไม่ต้องไม่ต้อง ไม่ต้องคุณหนูเดี๋ยวจัดการให้ไอ้ทัศน์ มึงนี่นะ
อะไรของแกเนี่ย
เอ้า เมียพี่มึงเนี่ยเข้ามาทั้งทีใกล้ก็นอนห้องดีๆหน่อยสิวะตาม
เอาแล้วพระแล้วพระจะเอาไว้ตรงไหนอะพระ
เอาอย่างนี้เดี๋ยวมึงไปขนพระมาไว้ที่ห้องพ่อโอ้โห
เออดีนะผู้หญิงคนเดียว
เออ
จับศึกให้หมด
ขนพระแม่งออกทั้งห้องเลย
เอ้า
เออ
ไอ้นี่ได้ไหมเนี่ย
ได้
เออ
อย่าขัดใจคุณ
แค่นี้
ยังไงคะ
หนูเขานะครับ
<laughs> คุณหนูเดี๋ยวให้ไอ้ทัศน์จัดการให้
อ๋อถ้าอย่างนั้นเนี่ยขวัญล่าตามไปที่ห้องเลยแล้วกันเผื่อว่าจะจัดนู่นจัดนี่นิดหน่อยๆอะค่ะพอดีขวัญล่าเตรียมของมาด้วย
อ๋อได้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 
ค่ะถ้าอย่างนั้นเนี่ยนำสิ
ไปทัศน์ไป
ไปนะ
จะรู้เหรอว่าห้องไหนอะ
นำเข้าไป ไปมึงตามไปด้วย
กูรู้นะมึงไม่ชอบว่ะ
เอ๊ะ ห้อง
หน้าเป็นอะไรไป
กูรู้ไง
เออ
เที่ยง
ห้องพระนี่ใช่กุฏิไหมครับ
ดัดจริตจังเลยวะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ไอ้ห่าเอ้ย
อ๋อ